เปิดผลงานของเพลงขวัญนัตยา นางเอกจากทางช่องวัน สวัสดีนะคะทุกคนคลิปนี้นะคะเราก็จะพามาเปิดผลงานของนางเอกดาวรุ่งจากทางช่องวัน เพลงขวัญนัตยา ต้องบอกเลยว่าช่องวันเนี่ยดันเธอสุดๆเลยก็ว่าได้นะคะทุกคน เพราะว่าผลงานตั้งแต่เรื่องแรกจนถึงปัจจุบันเนี่ยเธอก็มักจะได้รับบทเด่นๆ บทนำมาโดยตลอด มองย้อนกลับไปช่วงที่เธอเนี่ยเล่นละครเรื่องแรกๆนะคะ ก็จะมีเสียงของแฟนละครที่วิจารณ์เธอในเรื่องของฝีมือการแสดง บอกว่าเธอเนี่ยเล่นเป็นธรรมชาติมากๆ แข็งเป็นหินเลยนะคะทุกคน แต่จากวันนั้นจนถึงวันนี้ เธอก็พิสูจน์ให้เราได้เห็นแล้วนะคะทุกคน ว่าเธอเนี่ยคือนักแสดงมากฝีมือคนหนึ่งที่พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จนกลายเป็นที่ยอมรับของแฟนละคร ก็มาดูผลงานของเธอกันเลยดีกว่านะคะทุกคน ว่ามีเรื่องอะไรบ้าง ก็มาเริ่มกันเลย ดอกแก้วกาหลง ประกบคู่กับไบร์ทนรภัทร เรือนเบญจพิษร่วมงานกับฟิล์มธนภัทร วิมานจอเงิน เรื่องนี้ประกบคู่เจดเจดพิพัฒน์ พาตุฆาต เรื่องนี้ประกบคู่กับตีพลพัฒน์ อสรพิษ เรื่องนี้ร่วมงานกับพระเอกไบร์ทนรภัทร ห้องสุดท้ายหมายเลขหก เรื่องนี้เธอรับบทเป็นผี มาปิดท้ายกันที่ผลงานล่าสุดที่ on air อยู่ตอนนี้ ก็คือละครเรื่องใต้หล้า เรื่องนี้ประกบคู่กับต่อธนภพ และทั้งหมดนี้นะคะก็คือผลงานของเพลงขวัญนัตยา นางเอกดาวรุ่งมาแรงจากช่องวัน คุณชื่นชอบผลงานเรื่องไหนของเธอมากที่สุดนะคะ ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นมาบอกกันด้วยนะคะทุกคน ถ้าคลิปนี้ลืมผลงานเรื่องไหนของเธอไป ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน แต่เราว่าก็น่าจะครบแล้วนะ ส่วนคลิปต่อไปนะคะ อยากให้เราเนี่ยไปเปิดผลงานของนักแสดงคนไหนนะคะ ก็พิมพ์กันเข้ามาได้ เดี๋ยวเราจะไปหาข้อมูลแล้วก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะ ถ้าคลิปนี้มีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดนะคะ ต้องขออภัยด้วย แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย